สวัสดีค่ะพี่ยาดา สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พี่ยาดาจะมาย่างหมูพี่น้องค่ะยายจ๋าหมักหมูไว้ให้ อุ้ยไม้ยาวไปเป้า มาย่างหมูค่ะพี่น้องค่ะ ย่างหมูเลยหักไม้ก่อน อืม
เอาอีกอันหนึ่งไหม
เอาอีกอันนึงไหม อ่ะไปด้านโน้นทำอย่างนี้ พี่ยาดาช่วยค่ะ
ตรงนี้
โน่วางอย่างนี้ลูกวางตัดอย่างนี้ได้เลย
ร้อนอ่ะ
อืมเดี๋ยวที่คีบขึ้นมา หมูย่างพี่น้องคะ อืมหมักซอสยังไม่ทันแห้งเนาะ ใส่ทีเดียวเยอะ อุ้ย อืม ไปเลย หมูย่างข้าวเหนียวเด็กๆเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องคะเตรียมพร้อมเสิร์ฟจ้า ไปกินข้าวกับเด็กๆกันได้ข้าวเหนียวด้วยนะคะวันนี้เด็กเลิกครึ่งวัน